ก็กราบสวัสดีเลยนะครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเป็นสายเปย์นะครับโดยที่เราจะช่วยเพื่อนของเราในการอัปเกรดเรียกว่า <laughs> ของสิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเตียงหรือว่าประตูครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมต้องหาที่นอนตรงนี้นะครับนี่โอเคนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยมีตังค์สักเท่าไหร่นะแต่เรียกว่าวันนี้เนี่ยผมจะช่วยเพื่อนของเราทุกคนเลยนะครับแต่แป๊บหนึ่งนะอะไรวะเนี่ย บอกว่าจะเป็นคนดีนี่คือแบบพี่ผีแบบไม่ยอมเลยแบบเอ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่เนี่ยจะฆ่าเองก่อนเลยนะใจเย็นนะครับพี่ผี <laughs> ให้ผมนี่เป็นสายเปย์เลยดิโอ้โหตอนนี้ชีวิตผมยังเอาไม่รอดเลยนะครับทุกคนใจเย็นนะครับพี่ผีผมเนี่ยสัญญาแล้วนะว่าผมจะเป็นสายเปย์ที่แท้ทรูแต่ตอนนี้เนี่ยพี่ผีครับใจเย็นก็ได้นะโอ้โหเลเวลสองแล้วด้วยอะไรของเองวะเนี่ย <laughs> ใจเย็นก่อนพี่พี่ครับสวัสดีครับพี่เราเนี่ยเห็นปะสการ์เล็ตบอยเองนะ <laughs> จำกันไม่ได้แล้วนะตอนนี้โอ้โหเรียกว่าพอนานไปก็แบบนี้เลยนะเออจำกันไม่ได้นะโอ้โหอยู่ด้วยกันมาเกือบเรียกว่าครึ่งปีแล้วนะครับพี่ <laughs> นี่ไงตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนของเราก่อนเลยครับนี่ไงโอ้โหเพื่อนของเรามีตังค์เยอะกว่าผมอีกนะเนี่ย <laughs> บาดซบจริงๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนผมก็มีตังค์เยอะกว่าผมแล้วนะโอ้โหเรียกว่าจะมาเป็นสายเปย์ทั้งทีนะแต่เรียกว่าพี่ผีนะมาตีผมไงเออผมก็เลยจำเป็นที่ว่าต้องใช้ตังค์ก่อนเพื่อนๆนะเนาะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผีไปตีใครอยู่เนี่ยทำไมมันไม่แจ้งเตือนเลยอุ้ยพี่คนนี้นะครับโอเคนะครับทุกคนถ้าพี่คนนี้เนี่ยมาเรียกว่าใกล้จะตายเนี่ยผมจะอัพเรียกว่าประตูให้พี่เขาเลยนะครับเรียกว่าชีวิตของผมนั้นไม่เป็นไรนะแต่ชีวิตของเพื่อนผมนั้นต้องอยู่ต่อนะครับนี่ไงสาม สอง หนึ่งโอ้โหเพื่อนเอ้า ตังพอโอ้ ขอโทษครับเพื่อน <laughs> ช่วยไม่ทันจริงๆเลยนะเมื่อกี้ผมคิดว่าโอ้โหแล้วตายด้วยโอ้โหเพื่อนครับขอโทษนะเพื่อนอุ้ยพี่คนนี้จะตายปะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะอัพโอ้โหมันอัพไปก่อนแล้ววะ <laughs> สองร้อยห้าสิบหกนะผมไม่มีตังค์พอดีอะรอแป๊บหนึ่งได้ไหมครับพี่โอ้โหพี่อย่าเพิ่งตายนะครับนี่ไงโอ้โหผีใจเย็นนะทำไมมันอาละวาดขนาดนี้เนี่ย พอเรียกว่าผมบอกว่าจะเป็นสายเปย์นี่คือแบบมันเอายับเลยนะใจเย็นนะพี่โอ้โหดูดิปาจิโถสองร้อยห้าสิบหกเหรียญอะ เอ้ยได้อยู่นะถ้าตังผมพอเดี๋ยวผมซื้อให้เลยโอเคแป๊บหนึ่งนะใจเย็นนะพี่โอ้โหเลเวลสี่ละทำไมวะมันไปโกรธใครมาวะเนี่ย <laughs> สองร้อยห้าสิบหกโอ้เนี่ยไม่ทันแล้วครับทุกคนตอนนี้เรียกว่าน้องสาวสุดที่รักเนี่ยก็โดนฆ่าตุยไปแล้วนะ <laughs> อะไรวะเนี่ยใจเย็นก่อนนะพี่โอ้โหเรียกว่าเวลามีตั้งเยอะตั้งแยะแป๊บหนึ่งนะใครโดนตีปะเนี่ยใจเย็นนะหรือว่าผมจะอัพโอ้ยนี่ไงเดี๋ยวเราจะอัพเตียงของเราก่อนเลยนะนี่พี่ผีมาหาผมละไม่เป็นไรนะเพราะว่าเรามีที่อัพฟรีตรงนี้นะครับแต่ว่าเรายังจะไม่อัพนะเพราะว่าเราจะใช้ตังค์อัพก่อนนี่ไงเดี๋ยวเราจะรอผีให้มันตีใกล้แตกเลยนะครับทุกคนนี่สามสองหนึ่งนี่อัพเป็นยังไงล่ะอ่า aftershock อะเป็นยังไงล่ะผีงงครับแบบเอ้ยอะไรเนี่ยทำไมคนนี้มันโอ้โหรู้สึกเหมือนร่ำรวยจังเลยเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บไอ้นี่ทีหลังนะครับ <laughs> ใจเย็นนะพี่ผีผมยังมีตังค์แค่นี้เดียวอะนี่ไงพี่คนนี้เราโอ้ยประตูประตูเอ้ยประตูดีกว่าผมอีกนะเนี่ยดูดิ <laughs> โอ้โหประตูผมยังเป็นแบบสีเทาอยู่เลยอะอ่ะแต่พี่คนนี้คือแบบนี่ไงโอ้ประตูเป็นทองแดงแล้วว่ะ <gasps> พี่คนนี้น่าจะเป็นสายเปย์ที่แท้ทรูเลยนะโอ้โหนึกว่าผมเป็นแค่ยาจกคนนึงไงแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะมาอัพประตูเลยนี่ไงอ่ะเป็นยังไงล่ะไอ้น้องซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ไว้นะครับโอ้โหแล้วดูผมคิดว่าพี่คนนี้เนี่ยผมไม่น่าจะเปย์ให้เขาแล้วนะเพราะว่าตังค์ของเขาเยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะมาเปย์ให้น้องสาวคนนี้เห็นปะอุ้ยน้องสายสะดือ <laughs> ทำไมของเพื่อนของผมมันแบบแม่งโอเวอร์กว่าผมอีกวะเนี่ยแล้วดูผม <laughs> เหมือนยาจกเลยอะตอนนี้ <laughs> ใจเย็นนะครับพี่ผีเดี๋ยวเราจะซื้อที่ซ่อมอัตโนมัติมาเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะอัพตัวของเราต่อเลยนะครับนี่ใจเย็นนะพี่ผีโอ้อะไรเนี่ยโอ้โหใจเย็นใจเย็น <laughs> ผมแค่เป็นแค่ยาจกคนหนึ่งอะตอนนี้โอ้ยเลเวลห้านะไม่ทำเป็นห้าวจังเลยอะพี่เฮ้ยอัพฟรีได้นะแต่ว่าต้องดูโฆษณาโอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียกว่าเขารวยขนาดนี้รวยขนาดนี้อ่ะโอ้โหแต่มันตีแรงมากเลยอ่ะไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมจะอัพประตูตรงนี้ต่อเลยนะ <laughs> สองพันเหรียญนะพี่ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรเพราะว่าสายฟ้าตัวนี้ของผมก็มีเยอะนะนี่ที่อัพอัตโนมัติสองอันเลยเป็นยังไงล่ะอ่าอ่าอ่ายังไงอย่าตีผมตายเนี่ย <laughs> มันน่าจะท้อเหมือนกันนะแบบโอ้โหคนนี้แม่งตีกูจะตายนะกูไปละนี่ไงไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเราจะมาดูเพื่อนของเรานะครับว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนของเราร่ำรวยกันแค่ไหนโอ้โหสองร้อยห้าสิบหกแล้วแล้วดูพี่คนนี้ป้าด <laughs> ผมไม่จำเป็นที่จะต้องเปย์ใครเลยใช่ป่ะดูดิแล้วดูน้องใส่สะดือของเราป้าจิโถรวยกว่าผมอย่างเนี้ย <laughs> โอ้ยทำไมผมยากจนขนาดนี้นี่เพื่อนอุตส่าห์จะมาเป็นสายเปย์นะเนี่ยนี่ไงแล้วผีมาตีใครเนี่ยอย่าบอกนะมาหาผมใจเย็นนะพี่ ผมสำนึกผิดไปแล้วครับโอ้เงินผมมีแค่นี้อะดูดิโอ้ตังผมก็จะได้แต่ละบาทนะพี่ผีพี่ผีไปตีเพื่อนผมก่อนก็ได้โอ้ แล้วดูประตูเงินของเขาแล้วดู อย่าบอกนะมาหาผมอะจริงปะเนี่ยอ๋อพี่ผีครับผมจะเป็นลมแล้ว <laughs> เงินของผมก็มีแค่เนี้ย มีแค่เนี้ยจริงๆนะพี่จริงๆนะครับพี่ผีผมมีแค่เนี้ยจริงๆนี่ไงเดี๋ยวผมจะซื้ออะไรไว้เนี่ยตู้เย็นก่อนก็ได้นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อนี่เครื่องยิงเวทมนต์นะครับเพราะว่าผมคิดว่าเดี๋ยวผีมันจะใช้อันติแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อป้อมปืนสักหนึ่งอันนะเพื่อที่เรียกว่าจะป้องกันประตูของเราโอ้โหนี่ไงมันอัพละใจเย็นนะพี่ ผมยังมีแค่นี้อยู่เลยโอ้โหสงสารผมหน่อยเถอะผมมีแค่นี้จริงๆนะพี่อ้อยมันใช้อันติแล้วนะแต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้ยันของเราน่าจะทำงานใช่ไหมสี่พันนะครับทุกคนน่าจะได้แหละน่าจะทันอยู่น่าจะทันอยู่สาม สอง หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดสิบแล้วก็ได้ได้นี่ไงผมอัพประตูมาได้แล้วอ่ะยังไงพี่โอ้โหพี่ผีฆ่าผมไม่ตายหรอกครับนี่ไงเดี๋ยวเราจะไม่อัพป้อมปืนให้แรงขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับอ่าพี่ผีโอ้แต่เลเวลมันก็เพิ่มเยอะขึ้นนะ <laughs> รู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะพี่ผีอ่ะเดี๋ยวเราจะอัพป้อมปืนต่อเลยนะครับไม่ไม่เพื่อนครับใครก็ได้เปย์ผมหน่อยที <laughs> ผมเป็นยาจกคนหนึ่งเนี่ยทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปยืมเงินเพื่อนของเรานะอ่าไปยืมคนไหนดีอะ ไปยืมคนไหนดีเอ้ยยืมเพื่อนคนนี้นะขอหน่อยนะครับพี่นี่ไง ผมขอหน่อยนะพี่นี่ขอหน่อยขอตังค์หน่อยพี่ <laughs> รวยขนาดนี้นะผมขอตังค์หน่อยก็ได้นะ โอ้โหแล้วดูผีแม่งตีอย่างแรงอะทุกคนน้องสะดือน้องสะดือช่วยพี่หน่อยนะครับพี่ขอยืมตังค์หน่อยนี่ขอบคุณมากเลยครับน้องสายสะดือขอบคุณมากเลยไอ้ไอ้ผีอย่าเพิ่งฆ่าผมใจเย็นนะใจเย็นนะนี่ใช้ตังค์แปดพันพี่ครับโอ้โหผมโอ้โหประตูทองแล้วอะขอยืมตังค์หน่อยนะขอยืมตังค์หน่อยนะพี่ขอยืมตังค์หน่อยนะครับขอยืมตังค์ <laughs> ขายของเพื่อนของเราแม่งเลย <laughs> ใจเย็นนะพี่ผีนี่สามสองหนึ่งอัพได้แล้วนะครับนี่เป็นยังไงล่ะตังค์ผมเริ่มมีแล้วอ่ะเพราะผมไปปล้นเพื่อนผมมานะเมื่อกี้ <laughs> เพื่อนผมคงจะแบบกำหมัดรอเลยเมื่อกี้แบบอะไรเนี่ยไหนบอกจะมาเปย์ว่าทำไมถึงมาขโมยตังค์กันแบบหน้าด้านๆขนาดนี้วะโอ้หรือว่าต้องขอโทษทีนะครับเพื่อนโอ้แล้วดูน้องสายสะดือโอ้โหน้องสายสะดือทำไมป้อมปืนเยอะเกินไปนะน้องสายสะดือเดี๋ยวเราจะมาขายป้อมปืนให้ด้วย <laughs> น้องสายสะดือนี่ไงเห็นปะพอผมขายป้อมปืนน้องเขาก็ซื้อแบบไอเทมมันอื่นมาเพื่อที่เรียกว่าจะทำให้น้องสายสะดือนั้นอยู่นานคือนะอ่ะเป็นยังไงแล้วทุกคนมันคือแผนนะทุกคนเออมันคือแผนจริงๆมันคือแผนของผมนะเรียกว่าผมก็คิดมาจากที่บ้านแล้วล่ะโอ้แล้วดูดิปาดโอ้โหถ้าขายได้ตังค์หกพันขอบคุณมากเลยครับน้องสายสะดือเห็นปะแล้วน้องสายสะดือก็ซื้อเรียกว่าตู้เกมมันอื่นมาอ่าเป็นยังไงล่ะโอ้โหเรียกว่ามันก็มีการวางแผนตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมนี้แล้วนะครับทุกคน <laughs> ไม่ใช่อะมันผิดแผนไปหมดเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัพประตูของเราต่อเลยนะครับตอนนี้ก็ตังของเราก็ใกล้จะได้เยอะแล้วนะเพราะว่าเราไปปล้นตังเพื่อนผมมานะครับนี่ไง <laughs> ดีพันเตอร์จะหลบหนีนะจะหลบหนีไปไหนอ่ะโอ้โหดีพันเตอร์ที่แบบนี้นะเองจะหลบหนีจะบ้าจริงบ้าจริงไม่ได้ละเพื่อนคนนี้ตังเยอะปะเนี่ยโอ้ยตังเยอะเหมือนกันนะพี่ขอบคุณมากเลยพี่โอ้ขอบคุณมากเลยตังเยอะเหมือนกันนะขอบคุณมากเลยพี่ <laughs> แล้วพี่หนวดคนนี้อ่ะโอ้ยกูเองนี่นะ <laughs> นี่ไงพี่หนวดคนนี้ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิเอ้ยพี่หนวดคนนี้นี่ไงนี่ไงเอ้ยนี่ผมลืมพี่หนวดคนนี้ไปได้ยังไงวะเนี่ยนี่ไงเดี๋ยวเราจะขายป้อมปืนของพี่เขาเลยนะครับเพราะว่าอุ้ยตังค์เยอะอยู่แล้วอ่ะไม่จำเป็นที่ว่าต้องไปสนใจพี่เขาหรอกนะนี่ไงอัพตัวของเราแล้วนะครับนี่ก็ห้าร้อยสิบสองเหรียญแล้วเอาเป็นยังไงล่ะครับทุกคนตอนนี้ตังค์ผมก็เริ่มเยอะแล้วนะอย่านะอย่ามาดูถูกผมนะเว้ยตังค์ผมก็เยอะเหมือนกันอ่ะอ่ะเห็นป่ะเดี๋ยวเราจะอัพตู้เกมโชว์ให้ละป่ะทุกคนผมได้เป็นยาจกนะเห็นป่ะดูดิสายฟ้าผมก็มีเยอะอะแต่ตอนนี้ <laughs> น้องสายสะดือเอ้ยเห็นปะน้องสายสะดือสามารถซื้อไอเทมมันอื่นมาได้อะเดี๋ยวเราจะขายป้อมปืนนี้ของน้องสายสะดือครับเพื่อที่เรียกว่าเราจะเร่งให้น้องสายสะดือเนี่ยซื้อไอเทมอันอื่นเนี่ยโอ้ยอย่าอย่าซื้ออย่าซื้ออย่าซื้อตู้เกมเยอะน้องสายสะดือมันไม่ดีต้องซื้อป้อมปืนเข้าใจเปล่าเห็นปะแล้วผีไปไหนวะเนี่ยมาหาว่าลุงหนวดคนนี้นะโอ้โหลุงหนวดไอ้ป้อมปืนไม่แรงอ่ะเดี๋ยวผมขายให้เดี๋ยวผมขายให้ <laughs> เดี๋ยวผมขายให้ครับลุงหนวดอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมขายให้เลยแอบเยี่ยมมากเลยครับลุงหนวดลุงหนวดโอ้โหแล้วดูโอ้โหประตูทองยังเอาไม่อยู่อ่ะตอนนี้ผมต้องรีบอัพประตูทองให้ได้ไวที่สุดเลยนะครับทุกคน <laughs> ไม่น่าจะไหวละนี่ไงสามารถอัพอาอุ้ยทุกคนจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องอัพอาเรียกว่าเจ้าแร่เจ้าแร่ทองนะครับเพราะว่าเราสามารถขายแร่ทองแล้วก็ซื้อแร่เงินมาได้เลยนะเพราะว่ามันจะเรียกว่าจะได้อาสายฟ้าด้วยแล้วก็เราสามารถประหยัดสายฟ้าไปได้เยอะมากๆเลยครับทุกคนแต่ตอนนี้เนี่ยโอ้ยสายฟ้าต้องการสายฟ้าเลย <laughs> นี่ไงได้นะใกล้จะได้ละรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งหรือว่ามันต้องใช้เวลากันแป๊บหนึ่งครับทุกคนใกล้จะได้แล้วนะสามหมื่นสองพันกับเรียกว่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ สายฟ้านะครับไม่ได้ละอ่ะประตูทองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผีไปตีใครอยู่เนี่ย อุ้ยนี่ไง Demon Hunter ก็จะตายแล้วอุ้ยเพื่อนๆครับสู้มาหน่อยโอ้โหแล้วดูแล้วดูน้องสายซื้อเห็นป่ะทุกคนมันคือแผนอยู่แล้วอะถ้าเรียกว่าผมไม่ได้ขายอา item ให้น้องเขาเนี่ยหรือว่าน้องเขาจะไม่ซื้อ item ที่มันโหดกว่านี้นะเข้าใจหรือเปล่าล่ะมันคือแผนของผมอะโอ้โหไม่มีใครที่จะฉลาดไปกว่าผมกว่านี้นะเอ้ยใจเย็นพี่พี่จะมาตีผมใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยกลับไปที่ตัวผมก่อนนี่ไงมาเลยพี่ผมพร้อมมากเลยอะมาดิมาดิเจ็บนะเจ็บนะตายนะเนี่ยบอกเลยนะยิงขายิงหัวนะตายหมดเลยนะพี่จริงปะเนี่ยมาดิมาดิอ่ะอ่ะปะเจ็บเจ็บนะเจ็บนะดูดิดูดิเจ็บนะครับพี่มันเจ็บจริงๆนะบอกเลยอ่ะนี่ไงเครื่องเร่งอานุภาพผมก็มีอ่ะพี่พี่จะสามารถเอาชนะผมได้หรือเปล่าอ่ะมาดิมาดิเดี๋ยวเราซื้อป้อมปืนให้เยอะกว่านี้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าคิดว่าผีไม่น่าจะสามารถเอาชนะเราได้แล้วนะนี่ไงมาดิเอาตายนะตายนะพี่ <laughs> โอ้โห easy เกินนี่จะตายแล้วว่ะดูดิโอ้แล้ววิ่งไปหาป้อมปืนแบบนั้นพี่ก็ตายสิครับใช่ปะใช่ปะใช่ปะโอ้ที่นี่ไม่มีใครเลยอ่ะโอ้เสียดายมากเลยครับเมื่อกี้ผีเกือบตายแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาซื้อป้อมปืนอีกหนึ่งอันนะนี่นี่อัพไปเลยนะครับทุกคนเรียกว่าไม่ต้องเสียรายตังค์นะเพราะว่าประตูตัวนี้นะเราก็อัพจนตันแล้วนะเรียกว่าเราไม่มีอะไรที่จะให้อัพอีกแล้วนี่ไงเดี๋ยวเราก็จะซื้อป้อมปืนให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยนะครับทุกคนนี่ไง อัพไปอัพไปตังเราเยอะตังเราเยอะอย่ากลัวอย่ากลัวโอ้โหอย่ากลัวเลยกลัวผีมากกว่านี่ไงอัพป้อมปืนให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยนะครับทุกคนแม่ไม่เป็นยังไงล่ะโอ้โหป้อมปืนคือแรงสุดๆนี่ไงชนะครับทุกคนเป็นยังไงล่ะโอ้โหเรียกว่าเป็นยังไงล่ะครับทุกคนสายเปย์ที่แท้ทรูอ่ะ <laughs> ไปขโมยตังค์เพื่อนผมมาโคตรเยอะเลยเมื่อกี้น่าจะประมาณเกือบเกือบหนึ่งแสนนะครับทุกคนเมื่อกี้ขายของโคตรเยอะเลย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบาย